อ้าวมาแล้วเหรอ อยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในโลกคุกกี้ตลอด1 ปีที่ผ่านมาบ้างงั้นเหรอ มาสิจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ล่ะ จำวันนั้นได้ไหม วันที่มีการต่อสู้ครั้งใหญ่เพื่อปราบมังกรแดงที่ปรากฏขึ้นบนรอยแยกของท้องฟ้า แล้วก็เป็นวันที่ฉันกับเธอได้เจอกันครั้งแรก มีการเดินทางเพื่อไปพบคุกกี้วีรชนโบราณอย่างคุกกี้ดาร์กโกโก้ด้วยนะ พวกเราสร้างทัพร่วมกันเพื่อปกป้องอาณาจักร ได้รับประสบการณ์สนุกๆมากมายจริงๆ จากนั้นก็คือมหากาพย์ผจญภัยของคุกกี้ เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่เหล่าคุกกี้วีรชนโบราณมารวมตัวกัน เป็นการรวมพลังกันของเหล่าคุกกี้เพื่อเผชิญหน้ากับภัยที่คุกคามเข้ามา ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีการใช้ปากกาขนนกเป็นจำนวนมากเพื่อติดตามเรื่องราวมหากาพย์ที่เกิดขึ้น เยอะซะยิ่งกว่าจำนวนปากกาขนนกที่ฉันใช้ตลอดชีวิต และปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นปีที่มีเหล่าแขกพิเศษมาเยี่ยมเยือนอาณาจักรคุกกี้เป็นจำนวนมากอีกด้วย พบกับเหล่ามอนสเตอร์หน้าใหม่ที่กิล ครั้งหนึ่งก็ยังเคยมีข่าวลือเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดแห่งหมู่เกาะแบ็คเพร์ลแพร่ออกไปด้วยใช่ไหมล่ะ และพวกเราก็มุ่งหน้าสู่ทะเลเพื่อเผชิญหน้ากับตำนานนั้น อ๋อ แล้วก็ยังมีความทรงจำสนุกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเหล่าคุกกี้ด้วย เวทีที่ไม่คาดฝันของเหล่าคุกกี้แบดโฟไงล่ะ ในช่วงสิ้นปีเหล่าคุกกี้มารวมตัวกันอย่างอบอุ่นพร้อมหน้าในอาณาจักร ได้ใช้เวลาเพื่อย้อนมองดูปีที่อยู่เคียงข้างกันมา ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่มีความหมายเพราะมีทุกคนเคียงข้าง เป็นยังไงบ้างล่ะ น่าทึ่งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะที่การผจญภัยของพวกเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเราจะดำเนินต่อไปเพราะพวกเราจะร่วมสร้างมันไปด้วยกัน และฉันก็จะอยู่ข้างเธอตรงนี้พร้อมกับกระดาษและปากกาตลอดไป